เขาเป็นพยานเด้อ บอกให้พ่อใหญ่สายัณห์ไปฮ้องหวานกินข้าว แต่หายเงียบซัด มันอยู่ไสแล้วมันน่ะ เอ้า คือบ่มีแล้วมันนี่ มีแต่ผ้าห่ม อยู่ไสวะ หวาน เอ้า ห้องน้ำก็บ่มี แม่น เอ้า คืออยู่นี่ซั่นน่ะ
เอ้า กำลังสิไปกินข้าวเนาะ
แก้เสื้อ
บ่แม่น เสื้อก็หลุด
เอ้า ข้อยบอกให้ไปฮ้องน้องกินข้าวแล้วเป็นหยังคือมาอยู่นี่
บ่ทันได้ไปเนาะ
เจ็บแอว
เอ้า แล้วคือมานี่เธอซั่นน่ะ
นวดแอวให้อยู่
ฮะ
นวดให้อยู่
นวดให้มัน ที่ข้อยคือบ่นวดซั่นน่ะ
เจ้าบ่รู้จักเก็บหยังเนาะ จั่งรถถังนี่เว้ย
ว้าย แล้วห้องเจ้าของคือบ่อยู่ซั่นน่ะนี่
ก็ห้องนี้ก็ให้เปิดแอร์ห้องเดียวกันจั่งประหยัด
เออ ประหยัดหยังมื้อนี้ซั่นน่ะ
ฮะ
คือมาประหยัดมื้อนี้ ซุเทื่อคือบ่เห็นประหยัด
เจ้าอยากให้ประหยัดซุมื้อบ่ซั่น
เฮ็ดจั่งใด
ก็นอนรวมกันอยู่นี่
โอ้
เอาห้องเอื้อยแอร์มันเย็นเนาะ
ห้องพี่แอร์เย็น ฮู้ดีนะนี่นะ
นอนลงแล้วบ่อยากลุก
แล้วคือบ่ฮ้องแฮงขึ้นมานะซั่นน่ะ
ที่ห้องมันมาหยัง
เอ้า ก็รวมกันแหม แอร์เย็นน่ะ
บ่ได้ย้านแหมเนาะ แต่ห้องมัน มันบ่ได้เปิดแหม ก็รวมกันสองคนเท่านี้
ก็ประหยัดแอร์ตั๊ว
ประหยัดอยู่ เข้าใจอยู่ความว่าประหยัดน่ะ แต่ว่าเป็นหยังคือมาประหยัดอยู่ห้องเดียวนี่
ประหยัดห้าห้องมันสิประหยัดจั่งใด
โอ้ แล้วสิกินบ่ล่ะข้าวน่ะสูนี่
ผมบ่อยาก ผมอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มจั่งใด ผู้นั้นเฮ็ดกับข้าวหัวก็แล้ว บ่ทันได้กินน่ะ อิ่มจั่งใด
ก็กินเขาก็อิ่มแล้วนี่
กินอีหยัง
ก็กินของหวาน
อีหยังของมึง มึงเฮ็ดหยังให้ลาวกิน
เอ้า สิได้เฮ็ดหยัง
เฮ้ย สูนี่เว้าแปลกๆ เด้ ลุกหาแหม
โอ้ อยากก็ไปกินโลด สินอน
เอ้า หมู่เฮ็ดบักเมื่อยบ่ลุกขึ้นมากินแหม
จ่งไว้หั่นล่ะ
มาถ่าอยู่บักโดนๆ แหม
หิวสิไปกินเอง
บอกอีหยังมาฮ้อง อีหยังว่ามาฮ้องแล้วบ่เห็นปากว่าซั่น
บ่ได้ยินเนาะ
หมู่เฮ็ดลาบเป็ดหั่นน่ะ ปานนั้นว่าอยาก อยากเฮ็ดแล้วแล้วว่าบ่กินว่าซั่น
กินโลด
กินโลดจั่งใด ข้อยเฮ็ดบักเมื่อยสุดจะแล้วแหม ข้อยสิถอนขนเป็ดแล้วแหม
ข้อยเมื่อยแล้ว ข้อยอิ่ม ข้อยบ่ไหว
เมื่อยอิหยัง นอนซื่อๆ คือสิเมื่อย
ข้อยลุกบ่ขึ้นนะ
อือ
ขาข้อยบ่มีแรงแล้ว
เจ้าเป็นอิหยังสิบ่มีแรง
ข้อยก็ย่างขายของนี่ข้อยก็เมื่อยขา
ขายของจนเจ็บแอวเนาะนี่เนาะ
ตาย
อันนี้ก็เจ็บแอว
โอ้ยปวด
ขายของเจ็บแอว ย่างอยู่ไสเจ้าบ่ได้ย่างอยู่แถวพ่อใหญ่สายัณห์อย่ามั่วเด้อ
ใส่แอว
อืม ใส่แอวอิหยัง
เอาก็น้ำหวานแม่ใส่แอวแม่
เอาย่างหลายยืนหลายเนาะ
ร้านนี้เอาห้องดีไหมคะ ร้านนั้นเอาห้องดีไหมคะ เย้ แบบนี้
เอามา
ลงไปก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ตั่ว
จะกินหรือบ่กินน่ะไม่แซ่เด้เนี่ย เฮ็ดแล้วแล้วเด้เนี่ย
โอ้ยไปกินซะเถอะให้มันแล้วซะ
ไม่มาเฮ็ดบ่เมื่อยแหม
เออไปไป
ช่วยจะแล้ว
ยังขึ้นมาใหม่
ฮะ
บ่ก็นั่นก็ขึ้นมานอนอยู่นำกันนี่มันห้องเดียวกันนี่ ยัง
สิไปไสบัดเนี่ย
ไปกินข้าว
อือ แหมมันไปแล้วลุกให้แหม
บ่ ข้อยเมื่อยแล้วข้อยบ่ไหว
บอกให้ลุกไปกินข้าวเมื่อยหาแต่งนอนถ่ายนี่ก็สิเมื่อยโพดจะบอกผู้หนึ่งข้อยพี่เมื่อยเฮ็ดเป็นผู้เฮ็ดแหม
ข้อยก็เป็นผู้เฮ็ดเดะล่ะว่างหั้น
เจ้าเฮ็ดอิหยัง ฮะ
เอ๊ะย่างขึ้นมานี่แหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะข้อยบอกให้มาห้องน้องกินข้าว ไปซอกมันห้องมันก็บ่เห็น มันนอนตายอยู่นี่ อืม
นอนก็สิเป็นหยัง
มันบ่เป็นหยังดอกบ่ได้ว่าหรอกเป็นหยังน่ะ
โอ้ย เมื่อยแล้ว
อืออืออือ
บ่ไหวแล้ว ไป
ลุก
ลุกบ่ขึ้นแล้ว
พ่อใหญ่นี่เว้าแปลกๆเว้ย บอกให้อยากกินลาบเป็ดผู้หนึ่งก็ไปซื้อมาเฮ็ดมา ว่าเมื่อยบ่กิน เจ้าเป็นอิหยัง
ยังว่ากูกินลาบห่านมาแล้ว
กินอยู่ไส
กินอยู่นี่
อือ
เอ๊ะ
ลุก ลุกบ่ลุกหึ บ่ลุกแล้วบ่
กินน้ำผึ้งแล้ว เอ๊ะ
อือบ่กินแม่นบ่จื่อไว้เด้อมื้อหน้าอย่าใส่ข้อยเฮ็ดอีกจักเทื่อเด้อข้อยบ่เฮ็ดให้เจ้ากินอีก ว่าข้อยปึกข้อยบ่เข้าใจหรอกเจ้าเว้าความหมายหยังเว้าตรงตรงโลดข้อยบ่รู้เรื่อง
คนเมื่อยคนอยากนอน
อือ นอนโลดบ่ต้องกินซั้นน่ะ
เอ๊ะ แม่งเอ้ย ปึกคักเนาะ กูกินจนขาลอย